สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่วาจะทำปีกไก่ทอดน้ำปลาจ้ะทุกคน ปีกไก่ท่อนกลางนะคะทุกคน แม่วาก็บั้งๆแล้วจ้ะทุกคน บั้งตรงกลางจ้ะ ปีกไก่ท่อนกลางนะคะทุกคน แล้วก็ ไม่ใส่นี่ก่อนหมักไว้ก่อน ใส่น้ำปลาจ้า วาก็ใส่สัก2ช้อนจ้ะ ช้อนไม่เต็มค่ะทุกคน นี่จ้ะเดี๋ยวจะเค็มไป แล้วก็คลุกคลุกคลุกเข้าไป คลุกเข้าไปก่อน หมักไว้ก่อนเดี๋ยวทุกคน หมักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทอด หมักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ้ะทุกคนแล้วแต่ ก่อนทอดแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบสักหน่อยนึงจ้ะเผื่อไม่ให้ กระเด็น เดี๋ยวไปดูตอนทอดนะคะทุกคน แต่ทุกคนเดี๋ยวแม่วาใส่แป้งทอดกรอบนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเอาไปทอดนะคะทุกคน ปีกไก่ทอดน้ำปลา ใส่นิดหน่อยจ้ะ แล้วก็คลุกคลุกเข้าไป ไม่ต้องใส่เยอะมาก ไปทอดจ้ะ โอเคได้แล้วจ้า เดี๋ยวไปทอดก่อนจ้ะทุกคน แต่ทุกคนจ้ามาทอดกันจ้า แม่วาใส่น้ำมันไปแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนี่จ้า ทอดไอ้ปีกไก่ ตรงกลางจ้ะทุกคน ช่วงกลาง หมักไว้ประมาณชั่วโมงนึงแล้ว เดี๋ยวก็มากลับกันจ้ะ เดี๋ยวทุกคนมากลับด้านกันจ้า ด้านกัน เริ่มเตรียมเลยจ้ะ ติดกันดีมาก ติดกันดีมาก เริ่มเหลืองสวยนะคะทุกคน ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะทุกคนเดี๋ยวไว้อีกแป๊บนึงก่อนจ้า เดี๋ยวกลับด้านอีกทีจ้ะทุกคน น้ำมันกระเด็นกระเด็น แล้วก็ได้แล้วจ้ะแป๊บเดียว เดี๋ยวเขาขึ้นแล้วจ้าทุกคน เหลืองกรอบน่ากินมากจ้ะ กรอบนอกนุ่มในจ้ะทุกคน ได้แล้วจ้ะไม่วาขึ้นแล้วค่ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะเยี่ยมละ เหลืองน่าอร่อยมากจ้ะทุกคน จ้ะ ทอดเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ้า ปีกไก่ทอดน้ำปลาอร่อยอร่อยจ้ะทุกคนจ้า ไก่ทอดน้ำปลาอร่อยอร่อยจ้ะปีกกลางนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนคลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า